สวัสดีค่ะ นี่ก็จะเป็นทับทิมแอฟริกานะคะ นี่ค่ะ ธรรมชาติเลยนะคะ นี่เป็นเผาใหม่นะคะลูกค้า ตัวเรือนเงิน 92.5% นะคะ อันนี้ทับทิมสวยมากตรงกลางแดงๆนะ สีขาวนี่ก็คือเป็นเพทายนะคะ หรือว่าเป็น white zircon นะ ตัวนี้ค่ะประกายของเขาเหมือนเพชรเลยนะคะ ระยิบระยับมากเลยนี่ค่ะ ตัวเรือนเงิน 92.5 นะคะ แล้วก็ชุบทองแท้ โอ้โหหรูหรามากนะคะ ชิ้นนี้ This one African ruby and white stone with the white zircon, so beautiful. You can see luster same diamond. Wow, so beautiful, nice luxury. This one 925 silver and glow gold plate. You can see, wow, wow. Let me show you closer like this. So nice and unique. Wow, this one.